วนมาหาต้นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิเบิ่งบทสรุปแล้วครับตอนสุดท้าย ถ้าเพิ่นเบิ่งบทสรุปแล้ว นี่ก็ตึกกันไปเรื่อยครับตึกไปเรื่อยอยู่ป่า กลางกระปดนี่แหลกลงไปแล้วครับ ผู้ใดจะถือปลาใหญ่ครับ เอาโดนแล้วคุณ ไอ้แดง ไอ้แดงโดนแล้วครับ บนพญาแดงโดนแล้วคุณนะ
ประกอบ
เอามาเบิ่งของเสียตันครับไปใกล้นี่ โอ้ยช่างปลาควาปาดปลาควาตัวนี้มันสองโลมันเต็นนี่
ตามหูจะขวางนี่แหละ
โอ้ยหาบาเนาะ
นี่ตาเรียก
พูดย้อนไป
โอ้ยโลกว่าครับ
โอ้ตัวปลานิ่นนี่ตัวละโลเลย ใส่โลเลยครับทีเดียวหาหกตัว
เทียน
พญาแดงแหแหลกว่าท่านเลี้ยวอยู่พญาแดง โอ้ยพุ่นโดนแล้วพุ่นปลาควาหลายตัวเลยอยู่ดังพุ่น เอาเบิ้งห้อยต้นนี่โอ้ยขึ้นได้บ่ไรต้น เชียร์พะนะ ตึกแหถือเขียครับเขาเจ้าว่า ปลาคอใหญ่ติ
ใครแน่แต่บ่มีหยาเนาะต้นบัน
โอ้ยบานเนี่ยห้อยต้นนะ แม่ง หาหกมีแต่ตัวละโล โลกว่า โอ้ยบัตรหาลอยหาใส่บ่ได้อีกแล้วครับ
หาได้อยู่แต่ว่าปลามีซ้ำนี่ครับตัวปลานิล
โอ้ยเบิ่งตัวปลานิ่นนี่ คุณโอ้ยมีแต่ตัวละแปดโลตัวละโลกว่า
ปลาคอไปใส่แบบนี้แหละครับบาทเดียว
ดอกเดียว ดอกนี้สิได้ดอกประมาณหกเจ็ดโลครับ
โอ้ยปานเอาแหมาใส่หญ้า
โอ้ร่วมปลาคอตัวนี้นะโอ้เกือบเป็นตกน้ำ โอ้ปลาคอตัวนี้สองโลนึง อยู่ในถังนี่ล่ะ เอาเบิ่ง ปตือครับ นี่นี่ถึกหลายซ้ำใด ปตืออาจารย์ตัวโอ้มันด่าดังอยู่คน เบิ่งพอตือครับแม่นี่ เบิ่งพอตือเอากำลังเสียวขึ้น เออเออ มันยังไว้ตือ ปลาแดง ปลาท่องบ่ แม่ปลานิ่นเต็มพ่อวายาเลย เอาเบิ่งอาจารย์ตู่ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวแหนี่ เบิ่งอาจารย์ตู่ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวสิพากลับไปเบิ่งเสียตันครับได้ยินว่าถือของไงแล้ว ทางนี้ที่เนี่ยเห็นแล้วละสองสามตัว เอามึงอาจารย์ตู่โอ้ โอ้โอ้พยหน่อยถือยังอ่ะ เอาเทิงขาดบ่นี่ ปลาจีนขาดแล้ว โอ้ยอาจารย์ตัวแหขึ้นมาได้แล้วไม่ตัน เต็มมาหยาเลยปะนิ่นน่ะ โอ้มันจะใส่โล่เลย โอ้ ไปไปเบิ้งทำไมครับไปเบิ้งพญาตัน เบิ้งเสียตัน โอ้ยเรื่องออก เอานี่ก็มีแต่ใส่โล่กันเอาเรื่องออกเรื่องหลุด นั่นละมันยังไม่เหมือนไง เบิ้งของพญาแดงแม่พญาแดงแหสองอ่ะ ถือกหลายก็แหแรกครับ สามสิบโลได้เลยดอกเดียวนี่ หาเทียกระสร้างแล้วถือสามสิบโลเจ้าถือหาโลหนึ่ง ปลดแล้วง่ายป่ะล่ะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆ โอ้ยเบิ่งนี่ปลานิ่นตัวละโล ปลานิ่นใส่โลดอกนี่สิยี่สิบตัวได้เยอะดอก เอาไอ้ต้นเดี๋ยวคือบ่ขึ้นมายืนพี่ว่านดีๆ อ๋อเบิ่งไอ้บอยครับเบิ่งไอ้บอยจะขึ้นได้บ่แหนี่แหบ่แตกปานใดนั่น เอาแหหาเส้นบ่ว่านนั่น ปลาตะเพียนคือถือกหลายเถอะ เอ๊ะบ่ขึ้นได้บ่ล่ะ
ลากกระบะปูนรถไฟแดงไว้แล้วนะวะ ยืมใส่
เออเออถือของใหญ่แล้วเอา เบิ่งเบิ่งห้อยบอยครับ ไอ้บอยบันไพ
ซื้อปลาสิ
มันหลายมันเลียนหลายปลามันหลายอยู่
รถไฟแดง
เอามึงเสียตันแหนี่ครับ โอ้ยพญาหน่อยบัดนี้เอาขึ้นบ่ได้อีกแล้ว
แต่มันขาดเนี้ยเนาะอีกแต่พอถืออีกดอกขึ้นมาน้อยนั่น
เอาผู้ใดสิขึ้นก้อนไผ โอ้ยหอยป๋อมกับว่าแพ้กันเฮือน
หวนมากับมือเลยนั่น
ลูกน้อง ลูกน้องเสียตันครับเสี้ยนป๋อมยโสแต่ว่าเจียงก็ลูกพี่สิบเท่า เอามือเซียนปอมครับ เซียนปอม ยโสธร ลูกน้องเสียตันครับ เสือสีชมพู เสือมันเพิ่นสีชมพู คุณเซียนลิดอยู่ไกลครับหนาดัง โอ้ห้อยต้นดอกนี่ อาญะเท่
อือติดต่ำเรียนเต็ม
เจ้าบ่เปิดขึ้นดีๆจังไร อย่าไปกวนมันหั่นห้าวโลด
เดี๋ยวหยาออกนี่
นี่ครับ เฮ้ย ต้นบรบือครับ เต็ม ปลาในมีตัวละสี่โลห้าโล ปลานิ่นไง โอ้ยมันอาจารย์ตู่ครับ อาจารย์ตู่ โอ้เต็มแหเลย เงียบจังได้เต็มแหอย่างคือเขาอยู่ ถ้าไปยี่โศกหลากมากว่าท่านมีคนใดอยู่ไปยี่โศกตัวใหญ่
น้องนี่ต้องมาสอบวันนี้กลับบ้านเลยดิ
เมืองพอหน่อยครับจระเม็ดอีกแล้วจระเม็ดใหญ่ครับ นั่นหลังไว้หน่อยว่าหันเล่าบ้านไปหุ่นนี่ตรงๆ เอ้ยฝั่งนี้ค่าหาเส้น โอ้ยหุ่นไอ้ป้อมครับเต็มเหียอีกแล้ว สองแพร่เลยครับนี่เที่ยงกันถือปลาใหญ่ทั้งสองแพร่วันนั้นถือปลาในอันนี้ถือจระเม็ด ของไอ้บอยกับบ่แพ้กันครับนี่ไอ้บอยบันไฟ ปลานิ่นเต็มเหียคือกันสี่หาตัว